โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม จี ที วี นั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมา เล่นเอ่อ God of War 3 นะครับผมบนเป็นเกม Rpcs3 ด้วยอ่าโดยที่ไม่มีการ์ดจอนะครับผมจะเล่นไหวหรือเปล่านะครับผมโอเค นะครับผมโอเคนะครับสำหรับ ซี พี ยู ของผมก็จะเป็น Gen สิบเอ็ด นะครับผมเป็น ไอ ห้า นะครับหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์นะครับผมคนเลยอยู่ที่ สองจุดหกศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับผมแรมก็อยู่ที่แปดนะครับเหลือแค่ เจ็ดจุดแปดเจ็ด นะครับผมนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนี่เรามาดูการตั้งค่าก่อนนะครับผมที่เชงรูคาที่อยู่นี้ครับสำหรับการตั้งค่านะตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะอันนี้ตั้งค่าหมดทุกอย่างนะครับแต่เราจะไม่มีการ์ดจอนะครับเราจะเป็น OpenGL นะครับผมนะฮะ ซึ่งก็ ซี พี ยู เล่นได้นะครับผม OpenGL นะครับผมนี่ก็เป็น เอ่อหกสิบ limit frame หกสิบตัวนี้ก็ เปิดมันจะปิดไปเลยนะครับเหมือนว่ามันมีการ์ดจอนะครับตัวนี้ก็ติ๊กเหมือนเดิมทุกอย่างก็เหมือนเดิมเป๊ะ ยกเว้นตัวนี้ตัวนี้ก็เป็น default นะครับผมนะที่เราศูนย์ P นั่นเองนะครับผมตรงทุกอย่างก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมโอเค เริ่มเล่นให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับผมไป นะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับ ซี พี ยู นะครับ OpenGL นะครับผมนะฮะ เผื่อมีใครอยากจะ ซื้อคอมมาเล่น God of War สาม นะครับผมก็ จะได้เล่นให้ดูกันเลยว่าเพราะว่าช่วงนี้อ่าการ์ดจอขาดตลาดนะครับผมไม่ใช่ไม่ได้ขาดตลาด การ์ดจอราคาแพงนะครับผม <laughs> ค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมก็เลยจะเล่นให้ดูแบบว่า ไม่มีการ์ดจอจะเล่นไหวหรือเปล่าเล่นได้หรือเปล่านะครับสำหรับแรมแปด ดูเกมไปเลย normal easy ไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อ เผื่อกระตุกเผื่อแบบกระตุกแล้วไม่ไหวไง
My vengeance
ผมก็จะกดโชว์ R เอฟ
ends now.
พี เอสไว้ตรงนี้นะครับผมก็ตัวนี้ก็มี เอฟ พี เอส โชว์อยู่แล้วนะครับผม ถ้าใครมองตัวไหนเห็นก็ดูตัวนั้นเอาแล้วกันนะครับ
My brothers,
มันก็เป็นตัวเล็กทั้งคู่ครับ
we were forged in victory.
ดูว่าจะไหวหรือเปล่าจะเล่นได้หรือเปล่าหรือกระตุกหรือเปล่า
A victory that ended the Great War and brought forth the reign of Mount Olympus. Born from the depths of the underworld,
นี่ก็ยังเป็น cutscene อยู่นะครับผมก็ยังหกสิบอยู่
rooted in the river of souls,
แต่เริ่มมานี่ผมว่า drop ไปที่ยี่สิบหรือไม่ก็สิบเอฟ
our mountain emerged out of the chaos.
พี เอส ชัวร์ป้าบเลย
As it grew, so too did the might of the Olympians.
แต่ผม เป็นคนที่ เอ่อ เคยเล่นตั้งแต่
We created a world of peace, a world of prosperity,
สิบเอฟ พี เอสมาแล้วเลย รู้สึกว่า ยังยังไหว ยังเล่นได้อยู่
a world that lives in the shadow and safety of my mountain.
เพราะว่าผมเคยเอ่อซื้อคอมเครื่องแรกครับเป็นตั้งแต่
A mountain that has come to be the absolute measure of strength and power.
ซี พี ยู Pentium Pentium สุดยอดครับผมแรมสองกิก ไม่อยากจะอธิบายถึงครับไม่อยากจะพูด
Now, on this day, that power is to be tested. The mortal Kratos seeks to destroy all that I have wrought.
cutscene ก็ นาน skip ไม่ได้
Brothers, put aside the petty grievances that have splintered us for so long. We will unite. We will stand together. And I will wipe out this plague. Olympus will prevail!
ไม่สุดนี่เทพมาแล้วเทพเจ้า เทพเจ้าที่แบบโคตรตะกะโดนเคโทตบตายไปแล้ว ไม่ใช่อะมันเป็นเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่อง ขี่ม้า วิ่งเร็ว นี่ชอบอาวุธสิ่งนี้มากเลย เฮดีสีม่วงนะครับของแฝง ซุดเอ้ยไม่ใช่ซุด เฮดี ซุดบ้าบออะไรวะโอ้โห พูดชื่อยังผิด มาจะเริ่มแล้วครับผมแล้วมา เบิกตากว้างๆดูกันนะครับผม สุดยอดมากโหลด texture นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากนี้ครับผมนี่ครับ แล้วใครที่เล่นใหม่ครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้ครับก็โหลด texture นะครับผม ซึ่งจะทำให้ภาพอาจดูไม่เห็น เพราะมันโหลด texture โอ้โหสิบกว่า เอฟ พี เอส จริงๆนี่นี่นี่โหลด texture ไอ้พอเล่นได้อยู่ครับ รันสูงถึงยี่สิบ เอฟ พี เอส เลยเนี่ย ปั่นเข้าไป เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ พอไหว สิบกว่า เอฟ พี เอส เฮ้ย นี่รันสูงสุดคือยี่สิบ ยี่สิบสี่ มาเลยโพไซดอน เข้ามาเลย ถ้ามีเสียงรบกวนจากพัดลมต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ
Something has me.
โอ้โห
I cannot move, Kratos.
กระตุกกระตุก
Free me!
ปั่นเข้าไปครับผมไม่ ไม่ ไม่เลย ไม่ไม่ ไม่ไม่ เออไม่ปั่นเข้าไป ตายเรียบร้อย ยังไหวอยู่ยี่สิบ เอฟ เอส เฮ้ย นี่โยนเข้าไป ฟันเข้าไปโอ้ ไม่แน่ มาน้ำ ไม่เลย เวลาโหลด texture โหลดฉากก็มีกระตุกนะ แต่ว่ายังไงมันก็ไม่ถึงสามสิบ เอฟ พี เอส อยู่แล้ว ก็ถือว่ากระตุกแล้วกัน ตรงนี้ต้องกดฟันรัวๆนะครับผมเพื่อจะไม่ให้มันบั๊กนะครับผม ถ้าไม่กดฟันเราเราจะบั๊กตัวลอยบนฟ้าแล้ว อย่าลืมนะครับผมนะตรงที่เมื่อกี้นะต้องกดฟันรัวๆนะครับไม่งั้นจะบั๊กนะครับผมอาจจะตัวลอยฟ้าได้ โอเค ฟันเข้าไปนะครับ เรียบร้อย ตี สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมตี ตีนะ โอ้โห โดนชาร์จกระตุก อ่าไปฮะ ไปครับผม ปึ๊บ กระตุกกระตุกกระตุก ใจเย็นพี่ เออคือนี่โหลดฉากเครดิต ไปครับผม ก็มีเตะสะสี่สิบด้วย โหลดฉาก ปึ๊บ จัดการมันฟันเข้าไป ฟันเข้าไป ใครมันยิงวะ ยิงเลยตั้งแต่ไม่เนี่ย ไม่ ปั่นเข้าไป โอเค เอ้ย ไม่ไม่ เรียบร้อย อ่ะต้องข้ามไปฝั่งนู้น โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับอ่าคอมที่ไม่มีการ์ดจอนะครับจะเล่น God of War สามได้หรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะ ก็จะมีกระตุกนะครับผม มันก็ถือว่ากระตุกนะครับ แต่สำหรับผมพอได้ เอ้ย ปัดเข้าไป ไม่ ไม่นะโอเคสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลากันก่อนครับผมบายครับทุกคน